สวัสดีค่ะ ช่องครูติ๊กสอนรำนะคะ วันนี้ครูติ๊กจะมาสอนเกี่ยวกับรำสีนวลนะคะรำสีนวลนี่สามารถรำได้ ทุกๆงานเลย ทั้งงานมงคลนะคะ เด็กๆก็รำได้ผู้ใหญ่ก็รำได้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะสอนทีละนิดช้าๆรำตามไปเลยได้เลยนะคะ เริ่ม ท่าออกสีนวลนะคะ ออกท่านี้เลยนะคะ ซอยเท้าออกมานะคะ ซอยเท้า ออกมา ถอนเท้า ไปทางขวา ย่อลง ประเท้าซ้ายมือ นะคะ มือขวาผาลาสั้น มือซ้ายวงล่าง นะคะ แล้วย่อเหลื่อมเท้าซ้าย มองเห็นนะคะ เหลื่อมเท้าซ้าย ย่อลงประเท้าเอียงขวา ยก จีบขึ้นสอดสร้อยมาลา ก้าวลง นะคะ ไปช้าๆนะเอาใหม่นะ ย่อ ประ ยก จีบซ้าย คว่ำ จีบคว่ำซ้ายนะคะ แล้วยืด ตั้งวงขวา ย่อลง หันหน้ามา ด้านหน้า หน้าเวทีนะคะ แล้วก็ย่ำเท้า 1 2 เปลี่ยนมือสอดสร้อยมาลา 3 ขึ้น 4 ไปเรื่อยๆค่ะ ตามจังหวะเพลง 1 2 3 ขึ้น 4 เปลี่ยนไปสอดสร้อยมาลานะคะ ไปเรื่อยๆเลย 2 3 ขึ้น 4 จังหวะเพลงมันจะเปลี่ยน นะคะ เปลี่ยนหมดด้วยมือขวาให้หมดท่าด้วยมือขวาให้ได้นะคะ จังหวะเพลงเปลี่ยนปุ๊บก้าวเท้าขวาไปข้างหน้านะคะ เท้าขวาไปข้างหน้า แล้วก็จีบคว่ำ ขวา เอียงซ้าย มือซ้าย แทงมือลงข้างล่าง อยู่ระดับชายพก อยู่ระดับชายพก ก้าวขวาไว้นะ ไปค่ะ ม้วนมือ กลับเอียง ยืดขึ้น เอาใหม่นะคะ จีบขวาย่อลง ม้วนมือกลับเอียงยืดขึ้น จีบซ้าย ย่อลงยืดขึ้น จีบขวา ย่อ ยืดขึ้น จีบซ้าย ย่อ ยืด ขึ้น ได้ไหมคะ อันนี้ท่าออกนะ อีกทีนะ เดี๋ยวเรียนไปด้วยกันเลยนะคะ ท่าออกนะ มาสมมติออกท่านี้ ตั้งวงออกมานะคะ หัน ฝั่งขวามือของเราย่อลง เหลื่อมเท้าซ้าย ปลาเท้าซ้าย เอียงขวาจีบซ้าย ปลาซ้ายยก ตอนปลาให้ย่อไว้นะ ยืด ก้าวลงค่ะ ก้าวลง แล้วก็ย่ำ 1 2 เปลี่ยน 3 4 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 ก้าวขวาค่ะ ย่อ ยืด ย่อ ยืด ย่อ ยืดมือม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ที่สอนเมื่อกี้นะ ย่อ ยืด จนหมดจังหวะค่ะ จังหวะเปลี่ยนแล้วปละ นะคะ เริ่มมือซ้ายตั้งวงบ้าง มือขวา จีบคว่ำ ย่อ ประยก ยืดมือพร้อมกับวาดมือ ก้าวขานั่งลงค่ะ ไม่ใช่นั่งลง ขอโทษค่ะ ก้าวขาไปข้างหน้า นะ ก้าวขาไปข้างหน้าหมดท่านี้ เข้าเนื้อเพลงนะคะ สีนวล จีบขวา คว่ำลง ปล่อยมือ เอียงข้างเดิมนะ สีนวล ก้าวขวามาข้างหน้าชวนชื่น ชวน ชื่น จีบมา ดึงจีบมาใส่จมูกชวนชื่น นะคะ ชวนชื่น มือขวาส่งหลังนะคะ ก้าวเท้าขวานะ เปลี่ยน นะคะ ตอนเอื้อน ให้เอามือนะคะ แบมือ แตะที่แก้มข้างซ้าย แล้วก็เอียงตามจังหวะ ถอนเท้าขวา ชี้มือขวาตั้งไว้ มือซ้ายตั้งวงไว้ข้างหน้านะคะ ถอนเท้าขวา เอิงเอย ยกซ้าย เมื่อยามชี้ไป เช้า เมื่อยามเช้าชี้มือไปข้างหน้าค่ะ มือขวากดข้อมือลง แขนซ้ายส่งหลัง เมื่อยามเช้านะคะเมื่อยามเช้าเอียงซ้ายนะต่อนะคะ สีนวลชวนชื่นเมื่อยามเช้า รักเจ้าสาวก้าวขวามาท่ารักค่ะไขว้มือ ซ้ายอยู่ข้างหน้า มือขวาอยู่ข้างในก้าวขวา รัก เจ้าสาวแปะที่อกนะคะ รักเจ้าสาวนะคะ สีนวลก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าแล้วจีบขวาไว้ที่อก ซ้าย รักเจ้าสาวสีนวล แล้วก็ม้วนจีบค่ะตามจังหวะเพลง เอิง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 เห็นไหมคะม้วนจีบเข้าม้วนจีบออกแล้วก็สะดุ้งตัวขึ้นตาม ใหม่นะ1ประมาณ4ครั้งค่ะ สะดุ้ง2ม้วนจีบ เข้า3ม้วนจีบ4หวนคิดถึงก้าวซ้ายหันฝั่งซ้ายซ้ายมือของเรานะคะ ก้าวซ้ายค่ะก้าวซ้ายไปข้างหน้า หวน หวนค่ะหวน คิด เอามือประกบก้าวขวา ก้าวขวามาแล้วเราจะหมุนตัวนะหวนคิดถึงนะคะมือแบมือมาประกบที่นี่ค่ะที่ระหว่างนิ้ว ข้อมือเห็นไหมคะข้อมือกับนิ้วชี้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้เอามือขวามาประกบที่นี่ นะคะแล้วเอาไว้ที่อก นะคะ1 2 3ก้าวซ้าย หวน ก้าวขวา คิด กรีดนิ้วออกนะกดนิ้วกลางลงไปนะคิดถึง หมุนค่ะ หมุนคิดถึงหมุนมาด้านนี้ ด้านขวามือของเรา นะคะ แล้วก็เป็นท่ารับของท่อนที่1จำนะคะท่ารับของท่อนที่1ก้าวเท้าขวา กระทุ้งเท้าซ้าย ขึ้น ผาลาเพียงไหล่ นะคะผาลาเพียงไหล่นี่นะมือขวา แขนขวาตั้งวงแขนซ้าย เป็น เขาเรียกว่าอะไร แขนซ้ายอยู่ระดับเอวนะคะ ปลายนิ้วชี้ลง แล้วก็สะดุ้งตัวขึ้นตามจังหวะเปลี่ยนมือพลิกข้อมือยืดขึ้น เป็นสอดสูง ผาลาเพียงไหล่ ย่อยืดแล้วขยับเท้ามาเรื่อยๆค่ะย่อ ยืด ย่อยืด ย่อยืดมือเปลี่ยนเป็นผาลาเพียงไหล่กับสอดสูงเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็หมุนเท้ามาด้านนี้จนหมดจังหวะ วางส้นเท้าลงปึ้งแล้วเราจะเข้าเพลงทีหลังเนาะ แล้วก็ก้าวอีกด้านหนึ่งค่ะเข้าซ้ายไปข้างหน้า จีบขึ้นพาราเหมือนเดิมกระทุ้งหลัง ม้วน ขึ้นพาราเพียงไหล่ค่ะนิ่ง ย่อ ยืดขึ้นสอดสูง ย่อ ยืดขยับขามาค่ะ ย่อ ยืด ย่อ ยืด ย่อยืดจนหมดจังหวะเพลงให้ลงหมดด้วยผาลาแล้วก็วางส้นเท้าลง นิ่ง นี่คือ ท่าออก สีนวลท่อนที่1ท่ารับท่อนที่1อยู่ใน EP 1นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อท่อนที่2กันใน EP 2เนาะ